สวัสดีค่ะแม่ ฮาด
ขาดทุนเลย
ฮะ
เฮ็ดคนละซองขาดทุนบ่ได้
เดี๋ยว <laughs> คลิปนี้มันบ่เกี่ยวกับเขาหลอดซอง
แม่
แม่เดี๋ยวก่อน คลิปนี้มันบ่เกี่ยวกับเขาหลอดซองเมื่อนี้เป็นวันหยุดวันว่าง วันหยุดวันว่างวันนี้ก็เลี้ยงหลานอยู่บ้าน
เดี๋ยว เออหอบปลาเขาในบอลละ
อ๋อ <laughs>
โอ๊ย
เออนั่นไปปากระเป๋าไว้พุ่น
ขอบคุณค่ะ
อืม
หนักดิ
กินข้าวกินน้ำไปก่อมาหอด
บ่
ยังค่ะ
ยังไม่ได้กินโอ้ร้านหน่อยเออ
อยู่นี่เด้อแม่ไปทอดปลาแห้งให้กิน ปลาแห้งมีอยู่
ฮาด
อาหายเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้แม่
<laughs> เอาอันนี้
บ่ให้ดอก
เปลี่ยนเว้นกัน
เรียนไหม
ว่าให้ดอกวะนะ
เอ้ยบ่ให้ดอกให้ก็โจหัวมันขึ้น
ลองเบิ่ง
<laughs> จมต้องหัวขึ้นติแม่โตบ่เอาขึ้นติ โอ้ มาหอดเพิ่นกันให้เวียกเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ฮาด
สวัสดี ไม่เด็กพอคน
<laughs> พอเพิ่น
อ่า
ฮาดหลับปุ๋ยเลย
อืมเป็นตาสั่งแหม
ใช้เบิ่งกันนะ อืม จังแม่นได้พ่อเพิ่นคัก
อืม
เห็นแบบนี้เราอยากมีเป็นของเจ้าของบ่นี่
ถามเจ้าของก่อน
<laughs>
ถามเจ้าของถามขึ้นได้บ่ถามขึ้นได้บ่
เพราะกันเด้เฮาน่ะ บ่ได้มันสิผิดกฎ
อุ้ยแน่นแน่นก็ต้องเริ่มแล้วเด้
ฮะ
แน่นก็ต้องเริ่มแล้วเด้
นั่น โอ้ยว่าให้กันบ่ได้ดอกมันก็ปีเดียวกันนั่นล่ะ
ปีเดียวกันเนาะ
บ่ได้ต้องให้ทางอ้ายเอาก่อน
โอ
มันสิ้มาเอาก่อนอ้ายบ่ได้ ฮาด เอาเลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน คน
แมงวี
รับข้าง ยังมีมันหลาย พี่น้องคนก็สินับไปอีก บ่กี่ปีก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ
<laughs> พอกี่ปี
ซ้อมไว้ เอาอีหลีเด้อเธอมันสิเฮาสิ30เด้ แป๊บเดียวนึงเด้นี่
ปีนี้ไง30
ใช่
ก็ ที่จริงเคยคิดไว้ว่าอยากมีตั้งแต่27เด้
อืม
27
ถ้าเรามีก่อน30มันก็จะดีเด้
แม่น
ดีต่อสุขภาพ
อันคือจั่งหมู่เรานี่โอ๊ยสามคนสองคนสามคนไปเบิดละ
อืม
แล้วก็เลยบ่เราเป็นฟีลเราอยากอัน
อืม อืม
อยากเป็น พ่อแม่วัยรุ่นแหม แบบใหญ่ไปนำลูกแหมเราอยากเป็นฟีลจั่งซั้น
อืม ลูกจั่งใหญ่ทันใช้ตั่วเขาว่าเอาคันเกิดว่ามีอั่นลูกนี่เจ้าของคิดว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
แม่น เบิด
ได้เบิด
บ่ได้ อันนี้แต่ก่อน เคยคิดไว้ว่าอยากได้แม่หญิงเนาะ
อืม เป็นพี่สาวก่อนจั่งซี้บ่
แม่น
จั่งมีน้องชายจั่งซี้แม่นบ่ เออ <laughs> โอ้
ขอบคุณมากค่ะ
ฮะ
เราสิไปกินข้าว
อ๋อ คือว่าท่านได้ไปกินข้าว
เพิ่นมาหา
เออเอาไปเวียกก่อน ไปแล้วลูกเด้อ ฮ้าย ทั้งแม่นผู้หูผู้ดีเนาะ
อืม
หมาน้อย
เลี้ยงง่ายแหม
เออ <laughs> สวัสดีค่ะ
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 ไปใช้กับพี่แอนมาสั่น
อ๋อ
เดี๋ยวผมทายเขา
<laughs> เอ้า มันก็ว่า <laughs> เขาเจ้าซ้อมไฟอยู่หน้าบ้าน
อืมขยายถนนแม่นบ่
แม่น ซ้อมไฟ
ยังว่ามาทมใครอยู่มันลมผ่าน
แม่น จังว่านี่ล่ะ เออคือเหรอเธอเอ้ย
สี สีอั่น ผิวในทางนี้เลย
แม่น สีนี่ล่ะสีนี่หน้ากับพิมพ์เดียวนี่ล่ะหลานไทหลานเฮือนนี่แม่น
อีหลี
เอ้ยเราคักหมาน้อย
มากเขามักเด็กน้อย
อืม ว่า นั่งนั่งยิ้มใส่เด็กน้อยเด้อนี่
อีหลี เอาจังว่าผู้ใดสิซ้อมก็ซ้อมไปเด้อข้อยสินั่งเฝ้าแล้ว
<laughs> พี่น้องไฟบ่มามันต้องมีคนนั่นเวียนแมงวีให้หลาน เจ้าของสิบ่ซ้อมเจ้าของสิอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
เออดีหลายบัดนี้ <laughs> โอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดบาปคนน้อยไฟบ่มาเพื่อนเพื่อน เฮ้ย เอ้ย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 โอ้
โอ๊ยตกซะเนาะ
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย สิแม่นฮ้อน
คือบ่เนาะอุ้ม จักสิอุ้มจั่งใดจั่งสิคือ
เอา อุ้มเบิ่งดู
แบบว่าน้อยโพดแหมบ่กล้าอุ้ม
อืม
พิมพ์
เออเออ เนี่ย <laughs> เป็นตาซังเนาะ
ใส่ชุดเขียวไปยืนอยู่ข้างกันต้นกล้วย
เฮ็ด
ย้านตก
เออ
รับบ่
แต่สินอนดิ้นจักหน่อยอยู่เดะ นู่น
รับแล้วบ่
<laughs> เอ้า <laughs>
มันบ่กล้าจับเลย
อืม